อ้าวพร
น้ำพริกมาซื้อของเหรอ
ใช่ นี่เธอยังทนทำงานอยู่นี่อีกเหรอพร
อืม ยังอยู่
ทำงานมาตั้งสองปี ได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าพันเหมือนเดิมนั่นแหละ
เฮ้ยร้านออกจะใหญ่โต ได้เงินเดือนแค่นี้เองเหรอ เอาเปรียบกันเกิน
ทำไงได้ก็ต้องทนอยู่ต่อไปอย่างนี้แหละ น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตล่าใช้กระจกใสสะอาดไม่เป็นคราบเลย ที่จริงน้ำพริกมันก็พูดถูกนะ
สี่ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
ทำงานมาตั้งนาน เงินเดือนแค่เก้าพัน เจ๊เอาเปรียบเราเกินไปแล้ว เจ๊คะ พี่ก็ทำงานที่นี่มานานแล้ว พี่อยากขอขึ้นเงินเดือนค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงมาขอขึ้นเงินเดือนล่ะ
ก็พี่ทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้ว ของอะไรมันก็ขึ้นราคาหมด แต่ค่าแรงพี่ยังเท่าเดิมอยู่เลย
เจ๊เข้าใจนะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊ขึ้นให้ไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้หน้าฝนยอดขายก็ตก แถมยิ่งนับวันอ่ะคู่แข่งของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เห็นใจเจ๊หน่อยนะ ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วเจ๊จะพิจารณาดูอีกที
งั้นเจ๊ก็หาคนใหม่เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะเจ๊
ฮะ แค่นี้นะ
อ๋อ พนักงานเต็มแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มเหรอคะ ค่ะค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้งานทำแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
พูดไม่คิดทำให้ชีวิตคนอื่นพัง คนพูดลืมแต่คนฟังไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม
เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊คะเจ๊เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมียวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย พร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
พี่ทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจ๊สิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โอ้ หืมเส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
หืมเอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะ ใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลย รับรองสุกทุกอย่าง เติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีก และขั้นตอนสำคัญ เทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อน เขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหน เห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคน เอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลย รอห้านาทีเปิดออกมา สุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืม ดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไง รู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืม อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้ว ขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
นี่แม่โอนให้เอาสองร้อยนะ
หุยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอาห้าร้อย
เอาอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะ แล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วย เอามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะ แล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วย แม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อย แม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่ แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่ แม่ หนูอยากได้ iPad ใหม่ หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะ แม่
คิดถึงจังเลยลูก เป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่ นี่ดูสิ หนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่น่ะแม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลย มอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆ โทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
และตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอพี่อีกแล้วเหรอ พี่พร พี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบ นี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรกับฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอ
เออ
แกล้งฉันได้ไหม
โอ้ย แค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉัน อย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
อืม นั่นสิ ก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
เออ ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
อืม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที
โอ้โทษครับผมเออคุณคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
นี่มันเต่านี่
คุณแม่เราอยากได้ครีมกันแดดค่ะ
เอากันแดดมิลเล่ไหมคะลูกตัวนี้กันแดดได้ดีนะ
แม่หนูอยากได้กันแดด
กันแดดตัวไหนอีกเนี่ย
กันแดดตัวนี้ไงบอกให้ซื้อให้ไม่ซื้อให้สักที
มันเปลืองเงินฉันดูสิฉันยังไม่เคยทาอะไรเลย
คุณแม่หนูขอซื้อสองซองนะคะเอาไปเผื่อไว้
โอเคค่ะลูกไปไปดูฝั่งนู้นกัน
แม่หนูจะเอาหนูจะเอาเอาแค่ซองเดียวเองไม่ได้เลย
อะไรกันนักหนาเปลืองตังค์
แม่ Lip Love Potion
เอาวางไว้เดี๋ยวนี้มันแพง
คุณแม่หนูอยากได้น้ำหอมค่ะ
วันนี้หนูได้กันแดดแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอาน้ำหอมนะคะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงได้พูดเพราะจังเลย
เออ
ดูลูกฉันสิเอะอะโวยวายมันมันไม่แต่แหกปากอะไรก็ไม่รู้
ไม่ยากเลยค่ะแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะคุณพี่ไปลูก
แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นคืออะไรอ่ะ เร็วๆมีก้าสายแล้วเสร็จแล้วแม่ต้องรีบไปทำงานนะ
แม่จะรีบไปเลี้ยงหนาผมยังกินข้าวไม่อิ่มเลย
เอาเอาเอานี้ไปกินรองท้องก่อนแม่ต้องรีบไปทำงาน
ตั้งใจเรียนนะคะคนเก่งของแม่
ค่ะคุณแม่เราไปเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ๊ยโอ๊ยคนเดินอยู่ไม่เห็นหรือไง
เอ้าคนเหรอนึกว่า
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันจะได้ไหม
มิก้าไม่หาเรื่องสักวันได้ไหม อืมปักกิ่งรสช็อกโกแลตกรอบอร่อย เหมาะกับคนที่เท่แบบเราเลย
มิก้าครูมาแล้ว
สวัสดีจ้าเด็กๆเปิดหนังสือหน้าสิบสี่เลยจ้าร่วมหมอยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนหาคำตอบข้อแกงโจทย์ข้อที่สี่ตอบอะไรจ๊ะ
เอ่อข้อข้อสี่
ข้อแกงข้อแกง
เอ่อสี่สิบห้าค่ะ
เก่งมากจ้ะข้อต่อไปเลย
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อ้าวมิก้าคุณยูซี่ล่ะ
คุณยูซี่ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
อุ๊ยกินขนมปักกิ่งรองท้องก่อนนะเป็นห่วง หืม ขนมปักกิ่งรสนมอร่อยจัง หอมนมมาก อร่อยทั้งสองรสเลย
<coughs> ไม่กินขนมระหว่างเรียนนะจ๊ะเด็กๆ
ขอบใจนะมิก้า
เรื่องอะไร
ขนมปักกิ่งไง เรารู้ว่าเป็นของเธอ
อืมเธอชอบปะล่ะ
ชอบสิ อร่อยทั้งรสช็อกโกแลตและรสนมเลย
ถ้าเธอชอบเดี๋ยวเอามาให้อีกเยอะๆนะ เราชอบกินปักกิ่งแม่เลยซื้อติดบ้านไว้ตลอด กินข้าวอิ่มต่อด้วยขนมปักกิ่ง ฟินมาก
หืม
ข้าวแกงท้องทะร้องเหรอ
เปล่านะ
อย่าบอกนะ ว่า
โอ้ยหิวข้าวจัง
นี่ครับครู ขนมปักกิ่งเอาไปกินรองท้องก่อนนะครับอนุญาตให้กินระหว่างสอนได้ครับ
งั้นครูขออนุญาตกินเลยนะครับ
<laughs>